มาใหม่แล้วนะครับผมกับโปรเน็ตไม่อั้นแถมยังมีโทรฟรีให้ด้วยนะครับ งานนี้เหมาจ่ายแบบรายปีทีเดียวจบ ไม่ต้องมาทยอยจ่ายเป็นรายเดือนนะครับ
Okay.
กับโปรบ้าคลั่งเวอร์ชั่น สอง ค่าบริการถูกสุดหารลงมาเดือนร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง หลังจากที่เรานะครับได้แนะนำโปรบ้าเลือดเวอร์ชั่น เจ็ด ซึ่งเป็นโปรเน็ตไม่อั้นพร้อมบริการโทรฟรีนะครับแต่ว่าต้องมีการจ่ายแบบรายเดือนไปเรื่อยๆแบบต่อเนื่องนะครับคราวนี้ก็มาดูโปรบ้าคลั่งกันบ้างที่เหมาจ่ายแบบรายปีทีเดียวจบนะครับเป็นเวอร์ชั่น สอง กันแล้ว ซึ่งในรอบนี้มีการอัปเดตความเร็วนะครับเน็ตสูงสุดที่ สิบ เมกะบิตเลยด้วย แถมราคายังประหยัดกว่าเดิมด้วยนะครับผมโดยทีมงานของ droidsans ก็รวมมาทั้งหมด สาม ค่ายด้วยกัน AIS TrueMove H แล้วก็ dtac แต่อธิบายเพิ่มเติมก่อนนะครับว่าไอ้ตัวที่บอกว่าเป็นรายปีเนี่ยจริงๆมันคือซิมแบบเติมเงินนะครับคือซื้อมาปุ๊บใช้ได้ปั๊บยาวๆเลยหนึ่งปีไม่ได้มีการติดสัญญาหรือว่าพ่วงโปรทั้งสิ้นนะครับเริ่มกันที่โปรของ AIS ก่อนครับกับซิมมาราธอนโดยโปรนี้ครับได้เน็ตความเร็ว สิบ เมกนะครับใช้งานยาวๆเลยต่อเดือนเนี่ยร้อยกิกะไบต์ถ้าเกิดใครใช้เยอะจริงจนหมดร้อยกิกไปนะครับก็ถูก เอฟ ยู พี นะครับลดความเร็วมาเหลือที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค บี พี เอส โดยสามารถโทรฟรีได้ในเครือข่ายครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมครั้งละ สามสิบ นาที ถ้าเกิดโทรเกินก็โดนนาทีละหนึ่งบาทเจ็ดสตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นก็โทรระวางโทรระวางดีกว่า แต่ถ้าเป็นการโทรนอกเครือข่ายก็จะโดนชาร์จแต่นาทีแรกครับ ก็จะโดนนาทีละหนึ่งบาทเจ็ดสตางค์เช่นกันสำหรับโปรซิมมาราธอนของ AIS นะครับผมมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ สามารถหาซื้อได้ครับที่หน้าเว็บไซต์ AIS ตามนี้เลย มาต่อกันที่ TrueMove H กันบ้างครับผมค่ายนี้มีการแบ่งเป็น สาม ซิมย่อยด้วยกันนะครับ นั่นก็คือซิม Max Speed ซิมเทพ Fast แล้วก็ซิมเทพต่อ เริ่มมาที่ซิม Max Speed ก่อนครับ ตัวนี้ได้ความเร็ว สามร้อย เมกะบิตต่อการใช้งานผมแล้วก็มี Data จำกัดที่ หกสิบ กิกนะครับ ถ้าเกิดใช้เกินในแต่ละเดือนก็โดน เอฟ ยู พี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค บี พี เอส สำหรับการโทรนะครับก็โทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งละ สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าหากโทรเกินจะโดนตัดสายโดยอัตโนมัติสำหรับซิมเทพ Max Speed ครับก็มีราคาราวๆ หนึ่งพันสามร้อย บาท ส่วนซิมเทพ
Okay.
Fast นะครับก็ได้เน็ตความเร็ว สามร้อย เมกะบิตเหมือนกัน เดือนละ แปดสิบ กิก ถ้าเกินติด เอฟ ยู พี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค บี พี เอส สามารถโทรฟรีในเครือข่ายได้ครั้งละ สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าเกินจะมีการตัดสายโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดเป็นการโทรนอกเครือข่ายนะครับจะโดนเลยนาทีละ หนึ่ง บาทตั้งแต่นาทีแรกสำหรับราคาของตัวซิมเทพ Fast ครับอยู่ที่ราว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทมาต่อกันที่ซิมเทพทอนะครับผมตัวนี้ได้เน็ต สิบ เมกไม่อั้นไม่ลด speed นะครับผมโดยสามารถโทรฟรีในเครือข่ายได้ครั้งละ สามสิบ นาทีนะครับถ้าเกิดว่าโทรเกินโดนนาทีละ หนึ่ง บาท ส่วนการโทรนอกเครือข่ายนะครับก็โดน หนึ่ง บาทตั้งแต่นาทีแรกเลย ราคาของซิมเทพทอนะครับอยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท สังเกตว่าทั้ง สาม ซิมของ TrueMove H นะครับต้องบอกเป็นราคาคร่าวๆก็เพราะว่ามันมีขายเฉพาะตามร้านค้าออนไลน์นะครับพวก Shopee Lazada แต่ว่า TrueMove H โดยตรงนั้นไม่มีขายนะครับ ปิดท้ายกันที่
Okay.
dtac กับซิมคงกระพันนะครับตัวนี้ได้เน็ต สิบ เมกไม่อั้นไม่ลด speed นะครับไม่จำกัดปริมาณ Data ด้วยใช้ไปเลยเท่าไหร่ก็ใช้ไปได้นะครับพร้อมกับบริการโทรฟรีในเครือข่ายนะครับ สิบห้า นาที ถ้าเกิดเกินก็โดนนาทีละ หนึ่งบาทเจ็ดสตางค์นะครับส่วนการโทรนอกเครือข่ายก็โดนนาทีละ หนึ่งบาทเจ็ดสตางค์เช่นกัน ส่วนราคาของซิมคงกระพันนะครับก็อยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท นั่นก็เพราะว่า ที่ ดี แท็ก ไม่มีขายนะครับ แต่ว่าต้องหาซื้อตามร้านค้าออนไลน์เช่นกัน ซึ่งเหล่าบรรดาซิมต่างๆครับที่เราซื้อแบบรายปีจ่ายทีเดียวจบนะครับแบบโปรบ้าคลั่งเนี่ยมันมักจะมีโปรโมชั่นมาลดราคา หรือว่ามีช่วงราคาพิเศษนะครับตามพวก Shopee Lazada แล้วก็ร้านค้าออนไลน์กันบ่อยๆเพราะฉะนั้นยังไงใครที่เล็งเอาไว้เนี่ยลองดูช่วงมีโปรโมชั่นพิเศษกันดีๆนะครับเผื่อได้ราคาถูกๆ ความสบายของมันก็คือตัวโปรบ้าคลั่งเนี่ยจ่ายทีเดียวจบไม่ต้องคอยกังวลว่าต้องเติมเงินหรือเปล่า
Okay.
หรือต้องไปจ่ายรายเดือนไหม แต่ก็ต้องจ่ายเงินก้อนก่อนครับประมาณพันกว่าบาท แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบจ่ายแบบรายเดือนมากกว่าเผื่อใช้งานไม่นานต้องการจะเลิกใช้ ก็แนะนำให้ไปดูนะครับส่วนของโปรบ้าเลือดเวอร์ชันเจ็ดกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงแล้วกันนะครับเผื่อใครมีเพื่อนที่กำลังมองหาโปรเน็ตราคาประหยัดกันอยู่ จะได้มาเลือกดูว่าจะเลือกโปรบ้าเลือดหรือโปรบ้าคลั่งดีนะครับสำหรับวันนี้ผมพัชจาก droidsans ขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ